กำหนดให้ พี คิว อาร์ เป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็น จริงเท็จเท็จอ๋อก็คือ P เป็นจริง P เป็นจริง Q R เป็นเท็จกับเป็นเท็จ นะฮะ จริงเท็จเท็จ อ่า แล้วไงต่อ ตามลำดับ ประพจน์ในข้อใดต่อไปนี้มีค่าค่าความจริงเหมือนโอเคเพราะนั้นขั้นแรกเราก็ต้องคิดก่อนว่าไอ้นั่นแบบมีค่าความจริงเท่าไหร่ P แล้ว not Q หรือ R และ not P โอเคไหม P เป็นจริง เราก็ค่อยๆทำนะ P เป็นจริง Q เอามาลงมาละ อ่า Q เป็นเท็จแต่พอเป็นนิเสธมันก็เลยกลายเป็นจริงจริงและจริงได้จริงถูกไหมทำอย่างนี้ อ้าวจริงหรือนักเรียนเห็นเปล่าจริงหรือเพราะนั้นครูไม่คิดตัวหลังแล้วนะอันนี้มีค่าความจริงเป็นจริง ใช่ใช่ใช่อ่ะดูข้ออื่น ตอบข้ออะไรนะข้อสองเหรอ ข้อสาม อ่ะเช็คข้อสาม เอ่อ not P หรือ R แล้ว Q และ not R อ่าล่ะ Q เป็นเท็จเนาะเพราะนั้น Q และ not R ก้อนนี้เป็นเท็จ ก้อนหลังเป็นเท็จ นะฮะและเท็จได้เท็จ เอ่อ หรือ R หรือ R R เป็นเท็จไงไม่ได้ not P P เป็นจริง not P เป็นเท็จ แล้ว R เป็นเท็จข้างหน้าก็ได้เท็จ เท็จแล้วเท็จได้จริงถูกต้อง ข้อสามถูก เยี่ยม ไม่ยาก เห็นไหมตรรกศาสตร์ง่ายจะตาย กลัวอะไรมัน ฮะ กลัวอะไรมัน ง่ายจะตาย ข้อสอง มาทำไปพร้อมกันเลย เป็นประพจน์ ถ้ามีค่าความจริงเป็นจริง และ ไอ้นี่มีค่าความจริงเป็นเท็จ ข้อใดถูกอ๋อมาค่อยๆทำ P แล้ว Q นะ มีวงเล็บด้วยเหรอแล้ว R ก็ต่อเมื่อ S และ R ถูกไหม มีค่าความจริงเป็นจริงโอเค เห็น ก็ต่อเมื่อไหม แปลว่า เป็นได้สองอย่างคือข้างหน้า จริงข้างหลังก็ต้องจริงด้วยหรือถ้าเกิดข้างหน้าเท็จข้างหลังก็ต้องเท็จด้วยถูกไม่ถูก แต่ประโยคนี้มันยาวไปเราคิดตัวหลังก่อน not P หรือ S มีค่าความจริงเป็นเท็จ อ่าถ้ามันเป็นเท็จอันนี้ง่ายเลย ถ้าไอ้นี่เป็นเท็จ แปลว่ามันต้องเป็นเท็จทั้งคู่ไอ้นี่ก็ต้องเท็จไอ้นี่ก็ต้องเท็จแปลว่า P เป็นจริงทันไม่ทัน เพราะนั้นเรา ใช่เราจะมาใส่แล้วนะ P เป็นจริง F เป็น S เป็นเท็จ โอเคเรารู้แค่นี้เนาะ P เป็นจริง S เป็นเท็จ เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆทำก่อนทำต่อไป โอ้ไม่ต้องทำแล้วเนี่ยจบแล้วนี่ไงและเท็จเห็นเปล่า ข้างหลังเป็นเท็จใช่ ก็ต้องเท็จซึ่งข้างหน้าจะเท็จได้มีกรณีเดียวเลยคือตัวหลังต้องเป็นเท็จถูกไม่ถูก พอตัวหลังเป็นเท็จแปลว่า Q เป็นจริงและ R เป็นเท็จ งั้นนะตอนนี้เราสรุปได้แล้วนะรวมความ ใช่ใช่ใช่รวม